สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ และเพื่อนๆทุกท่านครับ มาพบกับเพชรกล้ามีดหมอเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมนำเสนอนะครับ มีดหมอแบบพกพาของหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับผม3เล่มนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีดพกพาแบบต้นๆเลยนะครับผม ท่านใดกำลังมองหานะครับ มีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผม 061-059-1663 นะครับลายเบอร์เดียวกันนะครับ มีดหมอยุค ต้นๆนะครับเป็นแบบพกพา นะครับเล่มแรกนะครับ ความยาวอยู่ที่10 นิ้วนะครับฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่10 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับไม้มงคลพุทธคุณในตัวนะครับ กันรัดแหมรัดทำจากแผ่นเงินนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ การยุบตัวของไม้นะครับ การแห้ง การลั่นการแตกนะครับ นะครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับ รอยตอก ลึกนะครับ ใบมีดขาวนะครับไม่ขึ้นสนิม ความยาวของใบนะครับ ความยาวของใบ อยู่ที่5 นิ้วนิดๆนะครับผม เข้าข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดหนานะครับ ฝังตะกรุด3 ดอกนะครับสันมีดมีตะกรุด3 ดอกนะครับ เสมาเปลว ครับรอยตอก ลงเลือดลึกนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับผม ผ่านการเก็บรักษาดูแลอย่างดีนะครับ ท่านใดกำลังมองหานะครับ ถามทักทาย มาได้นะครับผม มาชมเล่มที่2นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักรัดด้วยเชือกนะครับ มีทุกต้นๆเลยนะครับ มีแบบพกพา ติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่10 นิ้วนิดๆนะครับ ดูนะครับดูไม้เก่านะครับ ยังสวยคลาสสิกแบบเก่าๆนะครับ ยังมีความ สมบูรณ์ ยังอยู่ได้อีกนานนะครับ ถ้าเก็บรักษาดีๆยังอยู่ได้อีกเป็นร้อยปีเลยนะครับผม นี่ครับ ถือว่าของหลวงพ่อรุ่งนะครับ งามครับ ท่านชอบสไตล์ไหนนะครับแบบไหนนี่ครับความยาวของใบอยู่ที่เกือบ7 นิ้วนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่7 นิ้วนะครับ การเข้าข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับ2 ดอกนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับผม ชอบเล่มไหนสไตล์ไหนนะครับ ต่อทักทายได้นะครับ นี่นะครับ เล่มที่3นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับความยาว10 นิ้วนะครับฝักรวมด้ามยาว10 นิ้วนะครับ ดูสีไม้เก่านะครับผม ขออภัยครับผม ไม่ค่อยสบาย นะครับ การยกตัวการแห้งของไม้นะครับน้ำหนักเบานะครับ มีดสวยงามครับ ทรงปลดนะครับผม มีดหนานะครับ ตอกตะกรุด3 ดอกนะครับสันมีด เข้าข้างก็แห้งนะครับแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนเลยครับ หมดได้สวยงามนะครับ มีตะกรุด3 ดอกนะครับผม ความยาวของใบนะครับ6 นิ้วนะครับผม สวยงามครับผม ได้กำลังมองหานะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ